เธอคงเป็นแม่บ้านของพี่มิงสินะ ยินดีที่ได้รู้จัก
แม่บ้านเหรอ
ต่อไปนี้เนี่ยฉันจะมาเป็นคุณนายของบ้านหลังนี้เพราะว่าฉันเนี่ยเป็นเมียของเจ้านายเธอ อ๋อ ผ้าพวกนี้เนี่ยฝากซักหน่อยนะพอดีว่าฉันท้องลูกของพี่มิงอยู่อ่ะซักไม่ไหว
ฮะ
อ้อหลังจากนี้ไปเนี่ยก็เรียกฉันว่าคุณนายจ๋านะเอาล่ะตามสบายนะฉันขอตัวไปพักผ่อนก่อน
ท้องลูกพี่มิงเหรอ ไอ้ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครอ่ะ เมียหลวง หรือว่าเมียน้อย ฉันก็ท้องลูกพี่มิงนะ ไอพี่มิง แกตายแน่
ไอ้
ไอพี่มิงนี่เลยนี่เลย
โอ๊ยโอ๊ยวันวันโอ๊ยโอ๊ยหยุดหยุดหยุดก่อนหยุดหยุด
ไอ้ตัวชั่วไอ้คนเจ้าชู้ วันนี้แกตายแน่
วัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยวันหยุดหยุดก่อนวันนี่ตีพี่ทำไมเนี่ยพี่เจ็บนะ
ก็พี่มันชั่วไงหนูก็เลยต้องตีแบบเนี้ย นี่นะนี่ทำตัวไม่ดี
โอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 วันวันหยุด โอ๊ยอธิบายมาก่อนสิว่ามันเรื่องอะไรแล้วอยู่ดีๆมาตีพี่ทำไมเนี่ย
ได้ ก็มีผู้หญิงหน้าสวยท้องโตมาอยู่หน้าบ้านเราไง เขายังบอกว่าเป็นเมียของพี่และเด็กในท้องอ่ะก็เป็นลูกของพี่ไม่พอนะยังหาว่าหนูเป็นคนใช้อีกอ่ะ พี่รีบไปจัดการเลยนะ
เมียใครนะ
ไปสิ
โอ้ไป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 แล้วไปแล้วไปแล้ว อะไรอ่ะ เฮ้ย จ๋า มามาได้ไงอ่ะ
พี่มิงกลับมาแล้วเหรอคะอืมคิดถึงจังเลยอ่ะ นี่ลูกของเรานะคะลองลูบดูสิ
เดี๋ยวนะ อะไรอะจ๋า ลูกของพี่เหรอ แต่เราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ
เลิกกันไปแล้วแล้วยังไงอะคะ เพราะว่าหลังจากที่เลิกกันเนี่ยพี่ก็ได้ฝากเด็กคนหนึ่งไว้ในท้องของหนู ทำไม พูดแบบนี้เนี่ยแปลว่าจะไม่รับผิดชอบเหรอ
ลูกของพี่จริงเหรอ
เอ้า ก็ต้องลูกของพี่สิ พี่พูดแบบนี้เนี่ยพี่จะหาว่าหนูเป็นผู้หญิงเลวมั่วซั่วผู้ชายไปเรื่อยใช่ไหมฮะไอ้ชั่ว
โอ๊ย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 จ๋าโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยไม่ใช่จ้าไม่ใช่จ้า ไม่ได้หมายความแบบนั้นจ้า ไม่ใช่
ก็ดี เพราะว่าเดี๋ยวพ่อของหนูเนี่ยจะเข้ามาคุยเรื่องหลานพี่ก็เตรียมตัวเอาไว้ล่ะ ส่วนคนใช้เนี่ยก็ต้องแต่งชุดที่มันดูดีกว่านี้ ฉันให้บริการไปเอามาให้ละ อืมเอาไปใส่ซะ
พี่มิ้ง ขอคุยด้วยหน่อย
ได้จ้ะ หวานหวานหวาน หวานคือว่าพี่
พี่มิงพี่จะบ้าไปแล้วเหรอ พี่ทำผู้หญิงท้องตั้งสองคนจะรับผิดชอบยังไงไหว มันเรื่องจริงใช่ไหม แล้วทำไมหนูต้องมาเป็นคนใช้อะไรแบบนี้ด้วยอ่ะ
หวานคือพี่ขอโทษนะ พี่ไม่รู้เรื่องจริงนะว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอ่ะ ใครจะไปคิดล่ะว่าจ๋าเขาจะท้องหลังจากที่พี่เลิกกับจ๋า
พี่เลิกกับแฟนเก่าแล้วมาแต่งงานกับหนู จนหนูท้องโตแบบเนี้ย แบบเนี้ยหนูเข้าข่ายเป็นเมียน้อยเลยนะ แถมไม่พอ ต้องมารับกรรมกลายเป็นคนใช้คุณนายจ๋าอะไรอีก
หวาน พี่ขอโทษอีกครั้งนะ แต่ พี่ขออะไรหวานอีกสักอย่างได้ไหม ช่วงที่พ่อของจ๋าเขามาที่นี่ หวานช่วยแกล้งเป็นแม่บ้านให้หน่อยนะ หลังจากที่พ่อของจ๋าเขากลับไปพี่จะบอกกับจ๋าเองว่าเราสองคนเป็นผัวเมียกันนะ นะ
ก็ได้ แต่พี่อย่าลืมนะ ว่าเด็กในท้องหนูเนี่ย มันก็คือลูกของพี่เหมือนกัน
ได้จ้ะพี่สัญญานะ ขอบคุณครับ
อืม อร่อยไหมคะ
อร่อยจ้ะ
หวานไหม
ก็หวานจ้ะ
หวานก็กินเยอะๆนะคะ
จ๋า ลูกสุดที่รักของพ่อ
พ่อคะ <laughs>
โถ น่าสงสารจังเลยลูกพ่อ ที่ต้องมาตกระกำลำบากในที่แบบนี้ ไหนจะหลานของพ่ออีก
สวัสดีครับคุณพ่อ
เออ นี่มิง แกสาบานใช่ไหม ว่าจะดูแลลูกของฉันเป็นอย่างดี จนกว่าเขาจะคลอดหลานของฉันออกมา
ผมสาบานครับพ่อ
พ่อคะอย่าไปดุพี่มิงเขาแบบนี้สิคะเดี๋ยวเขาก็กลัวจนหนีไปหรอก พ่อไม่ต้องห่วงเลยนะคะเพราะว่าพี่มิงเนี่ยเขามีคนใช้ <laughs> หนูไม่ลำบากแล้วค่ะ
ก็ได้จ้ะลูก ว่าแต่ พ่อเอ็นดูลูกจริงๆเลยที่ต้องแบกท้องโตๆมาอยู่ที่นี่กับไอ้ ยังไงอ่ะ ลูกก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรงจะได้คลอดหลานพ่อออกมาไวๆนะ แล้วพ่อจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะลูกนะ มามา มาให้พ่อกอดให้ชื่นใจก่อนกลับอีกทีนะลูก งั้นพ่อกลับกันนะจ๊ะ
ค่ะ พี่มีนคะหนูปวดหลังจังเลยอะค่ะนวดให้หน่อยได้ไหมคะ
<coughs> ได้จ้ะเดี๋ยวพี่นวดให้นะจ้ะ
โอ๊ยตรงนั้นแหละค่ะ
ตรงนี้แหละฮะ
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยมานี่มา พ่อครับพ่อ พ่อเห็นจ๋าบ้างไหมครับ ตั้งแต่ที่คลอดลูกออกมา จ๋าเขาหายหน้าหายตาไปเลย อยากถามพ่อว่า จ๋าเขากลับไปที่บ้านบ้างไหม ลูกเขาอยากดื่มนมแม่นะครับ
ก็สมควรแล้วนี่ ที่คนแบบแกจะต้องเจออะไรแบบนี้ มันถูกต้องแล้ว ที่แก จะต้องเลี้ยงลูกใครก็ไม่รู้ไปตามยถากรรมของแกไงล่ะ
เดี๋ยวนะครับ ลูกของใครก็ไม่รู้ หมายความว่าไงครับ
ไอ้โง่ ก็จ๋า มันท้องกับใครมาก็ไม่รู้ ฉันก็เลยนึกถึงแก ก็เพราะแก ดันสะเอะ อยากเป็นหมาเห่าเครื่องบิน ไปคบกับยายจ๋า ฉันก็เลยให้ยายจ๋า มาคลอดลูกทิ้งไว้ให้แกเลี้ยง เพื่อเป็นบทลงโทษไอ้พวกไฟสูงแบบแกไง
พ่อครับ พ่อทำแบบนี้ได้ไงครับ ผมก็คนนะ เด็กคนนี้เขาก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมต้องโดนเรื่องแบบนี้ด้วยครับ
งั้นเหรอ <laughs> แกมีปากอยากจะพูดอะไรก็ตามสบาย แต่อย่างแก มันก็ดีแต่ปากเท่านั้นแหละเว้ย
งั้นเหรอคะ แล้วถ้าหนูเอาคลิปนี้ ไปให้ตำรวจดูเราต้องขึ้นลงขึ้นศาล คุณพ่อจะยังคิดว่าพวกเรามีปัญญามากกว่าแค่พูดไหมล่ะคะ
เอามาดิถอยไป ถอยมานี่ ไม่ให้เว้ย ถ้าอยากได้แล้วก็ รับผิดชอบสิ่งตัวเองทำสิ ถ้าไม่ จ๋ากับพ่อก็รับกรรมที่ก่อไว้แล้วกันครับ เตรียมตัวเจอที่ศาลได้เลย
ถ้าไม่ชั่วอย่างพวกคุณเนี่ย คิดแผนพวกนั้นไม่ได้หรอกค่ะ สันดานยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานอีก อย่าคิดนะว่ามีเงินแล้วจะทำอะไรกับพวกเราก็ได้ คอยดูเถอะ คนจนๆอย่างฉันเนี่ยแหละจะเหยียบให้พวกคุณจมดิน ออกไป
เออ ไปก็ได้เว้ย แต่อย่าคิดนะ ว่าพวกแก จะเอาชนะฉันได้
ก็ลองดูสิวะ แน่จริง ก็สู้กับหลักฐานให้ได้แล้วกัน
ฝากไว้ก่อนเถอะ
พี่มิ้ง
หวาน พี่ขอโทษนะ พี่มันโง่จริงเลยอะ ตลอดเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ที่จ่าเขาอยู่กับเรา หวานโดนจ่าเขากดขี่ข่มเหงสารพัด แต่พี่ช่วยอะไรหวานไม่ได้เลย พี่ขอโทษจริงนะหวาน
พี่มิ้งไม่เป็นไรนะคะ พี่มิ้งอย่าโทษตัวเองนะ พี่มิ้งไม่ได้เป็นคนผิด พวกเราแค่ไม่รู้ หนูจะช่วยพี่เองนะ เราต่อสู้คดีไปด้วยกันนะคะ
พี่ขอบคุณมากเลยนะหวาน พี่รักหวานนะ